เผย แปด วิธีขจัดความขี้เกียจง่ายๆ อยากหายต้องลองดู สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงเรื่องขี้เกียจเนี่ย มีกันทุกคนใช่ไหมล่ะคะ ความขี้เกียจก่อตัวขึ้นเอง แล้วเราจะมีวิธีรับมือกับมันอย่างไรดี วันนี้สุดติ่งมีเคล็ดลับ ช่วยขจัดความขี้เกียจมาฝากกันค่ะ หนึ่ง ตอนเช้าต้องรีบตื่น ความขี้เกียจเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตอนตื่นนอนเลยล่ะ ดังนั้นทุกเช้าเราต้องรีบตื่นให้เช้าหน่อย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะสังเกตเห็นว่า วันไหนที่ตื่นนอนแต่เช้าๆ ร่างกายจะรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า และพร้อมที่จะสู้งาน แต่ถ้าตื่นสายจะทำให้ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลีย แถมยังขี้เกียจมากๆอีกด้วย ดังนั้นไม่อยากขี้เกียจอันดับแรกเลยต้องตื่นแต่เช้ากันนะคะ สอง รักในสิ่งที่ทำ หลายๆคนประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน เพราะรักในสิ่งที่ทำ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้คนส่วนใหญ่ทำเพื่อความอยู่รอดและเป็นหน้าที่ แต่ไม่ได้ชอบในสิ่งที่ทำเท่าไหร่ นี่จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ขี้เกียจได้ ดังนั้นลองหาข้อดีในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ และปรับเปลี่ยนความคิดจากไม่ชอบลองทำให้ชอบ เปิดใจกับสิ่งที่กำลังทำ แค่นี้ก็จะทำให้มีความสุขกับงานที่ทำแล้ว และเมื่อชีวิตมีความสุขดี ความขี้เกียจก็จะไม่มาเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ สาม หาแรงจูงใจ สิ่งที่ทำจะประสบความสำเร็จได้ ต้องมีแรงจูงใจเข้าช่วย ดังนั้นเราจะต้องหาแรงจูงใจให้กับตัวเอง อย่างเช่น ต้องนึกถึงวันข้างหน้าว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ จะทำให้อนาคตของตัวเองสบายขึ้น เพียงแค่ขยันขึ้นอีกนิด ไม่นานชีวิตก็จะสุขสบาย ซึ่งความคิดเช่นนี้ ถือว่าเป็นแรงจูงใจอีกอย่างที่จะทำให้เราขยันและไม่ขี้เกียจนั่นเองค่ะ สี่ ตั้งเป้าหมาย คนเราถ้ามัวแต่ทำงานแบบไม่มีเป้าหมาย หรือไม่มีรางวัลให้ตัวเองบ้าง จะยิ่งทำให้ขี้เกียจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บอกกับตัวเองว่า เงินเดือนออกเดือนนี้ จะให้รางวัลกับตัวเองคือสิ่งของที่ชื่นชอบ นั่นจะทำให้มีกำลังใจที่อยากจะสู้งานต่อ เพราะต้องทำให้ได้ดังที่ตั้งเป้าหมายไว้ และไม่ควรมีเป้าหมายเพียงเดือนเดียวนะ เป้าหมายหรือรางวัลที่อยากได้ควรมีทุกเดือน ถึงแม้จะเป็นสิ่งของที่มีราคาไม่แพง หรือเป็นเป้าหมายเล็กๆ แต่นั่นคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราขยันและไม่ขี้เกียจได้ค่ะ ห้า ร่างกายต้องพร้อม การที่ร่างกายจะพร้อมสู้กับงานนั้น ร่างกายจะต้องแข็งแรงและจิตใจก็ต้องดีด้วย ดังนั้นควรหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ เพราะการกำจัดความขี้เกียจออกไปนั้น จะต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้เข้าช่วย อย่างเช่น การออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายสดชื่น แข็งแรง แต่ถ้าไม่ออกกำลังกายเลยก็ยิ่งจะทำให้ร่างกายอ่อนแรง และเหนื่อยจากการทำงาน จึงเป็นต้นเหตุของความขี้เกียจและไม่อยากจะทำงานต่อนั่นเองค่ะ หก มองโลกในแง่บวก ความคิดมีผลต่อพฤติกรรมในแต่ละวันของเรานะ ทุกเช้าหลังจากตื่นนอน ควรพูดแต่เรื่องดีๆ อย่างเช่น วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆ รู้สึกอยากทำงานมากๆ แค่นี้ก็จะทำให้ทั้งวันไม่รู้สึกขี้เกียจเลย แต่ทว่า ถ้าหากวันไหนที่ตื่นนอนขึ้นมา แล้วพูดว่าขี้เกียจทำโน่นนี่นั่น รับรองว่าวันนั้นจะทำให้คุณมีแต่ความขี้เกียจทั้งวันอย่างแน่นอน ดังนั้นไม่อยากขี้เกียจ ควรคิดในแง่บวกไว้ แค่นี้ก็จะไม่ขี้เกียจแล้วล่ะค่ะ เจ็ด นึกถึงเรื่องแย่ๆของความขี้เกียจ ซึ่งจะมีให้เห็นอยู่มากมาย สำหรับใครที่ขี้เกียจ ไม่ขยันทำงาน ชีวิตของผู้นั้นก็จะยังคงอยู่กับที่ ไม่มีความน่าเชื่อถือ และที่สำคัญไม่มีใครอยากจะร่วมชีวิตด้วย ดังนั้นการที่เราคิดถึงผลแย่ๆของความขี้เกียจ ก็จะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจ ที่จะคอยผลักดันให้เรากลายเป็นคนขยัน มีแรงฮึดสู้ และอยากจะขจัดความขี้เกียจให้หลุดพ้นไปจากชีวิต แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปอย่างขยันขันแข็งแน่นอนค่ะ แปด เลิกผลัดวันประกันพรุ่ง ข้อนี้ถือว่าสำคัญมากๆ เพราะคำพูดที่ว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ จะเป็นการบ่มเพาะความขี้เกียจ แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากสิ่งที่คุณกำลังคิดแล้วลงมือทำทันที เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็จะประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว และนั่นก็จะเป็นแรงผลักดันให้คุณกลายเป็นคนขยัน และไม่ขี้เกียจอีกต่อไปแน่นอนค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ